ขายไปได้เยอะยังครับตอนนี้
ขายไปได้ เกือบตันแล้วครับคือทุเรียนมันอร่อยมากเขาก็ติดใจเขาก็มากันเรื่อยๆครับ
เพราะว่า อ๋อก็คือไปซื้อไปกินแล้ว
ก็กินแล้วคือ
ก็กลับมาซื้อซ้ำอีก
ซ้ำอีกครับ
นี่นะครับนะครับท่านผู้ชมมาดูพร้อมกันนี่ ต้มส่วนครับเนื้อนี่ก็ แน่น
หวานมัน ความมันก็ได้
วันนี้เราก็มาส่วนลุงเจ๊กนะครับในรอบที่2นะครับท่านผู้ชมเพราะรอบแรกเรามาไทยนะครับต้นมันฟื้นแล้วก็ติดดอกออกผลวันนี้ลุงเจ๊กบอกว่าจะมาหรือเปล่าทุเรียนมันจะหมดแล้วนะครับเพราะว่าลุงก็ค่ายไปเรื่อยนะครับค่ายไปเรื่อยเพราะว่าเราก็โพสต์ค่ายเองเนาะ
หมดขายเองครับ
วันนี้มีช่องทางออนไลน์ก็ค่อยยังชั่วแล้วก็ค่ายที่หน้าถนนเลยหน้าบ้านตัวเองนะครับทุกปีก็จะค่ายแบบนี้นี่ก็ที่เหลือ ก็ลูกตัวอยู่นะครับลุงเจ๊กเนาะนะครับจากต้นมันป่วยๆเลยนะครับแล้วก็เห็นตอนที่เรามาช่วงแรกมีดอก แล้วที่นี่ก็ทำตามเกษตรขั้นเทพหมดในการฟื้นต้นใช้น้ำทำดอกนะครับก็ทำตามแนวทางของเกษตรขั้นเทพหมดทุกอย่างขายไปได้เยอะยังครับตอนนี้
ขายไปได้ เกือบตันแล้วครับ
โอ้เกือบตันแล้วนะครับก็ถือว่าเรามาทันนะครับถ้ามารอบนี้ไม่ทันเพราะว่า
คือทุเรียนมันอร่อยมากเขาก็ติดใจเขาก็มากันเรื่อยๆครับ
อ๋อก็คือไปซื้อไปกินแล้ว
ต้องกินแล้วคือ
ก็กลับมาซื้อซ้ำอีก
ซ้ำอีกครับ
นี่นะครับของอร่อยยังไงก็อยู่ที่ไหนคนก็
อร่อยมาก
กลับมาเนาะ
ครับ
แล้วลุงเองก็ขายหน้าบ้านอย่างเงี้ยทุกปีเปิดร้านขายเลยนะครับ
ไม่คือไม่ง้อลงไม่ง้อพ่อค้าขายเอง
ครับเราขายคุณภาพเนาะ
ขายคุณภาพ
เพราะว่าเราเอาหน้าเอาตาเอาส่วนเรา
อยากให้ชาวเขาได้กินกัน
ของดีๆ
ของนี้ดีเขาเราขายให้ลงขายอะไรไปแล้วไปเลย
ไปแล้วไปเลย
คือไม่ได้
นี่นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรจะได้จดจำเนาะว่าตรงเนี้ยมีสวนทุเรียนนะแล้วก็มีทุกปีก็สามารถเข้ามาซื้อมาตัดที่นี่ได้เลย
ได้เลย
และอย่างนี้เห็นไหมครับมีพี่ๆเขาเตรียมมาซื้อแต่ว่าเรามาถึงก่อนลุงก็เลยขอรับเกษตรขั้นเทพก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาตัดไปแล้วมันไม่มีเหลือให้ถ่ายแล้วนะครับวันนี้เราไม่ได้สร้างภาพเนาะลุงเนาะเราได้ผลงานยังไงเราก็ถ่ายทอดออกไปอย่างนั้นนะครับจากที่เราเจอมรสุมก็คือร้อนจัด ฝนจัด หนาวจัดตอนที่มีดอกก็หนาวสุดๆหนาวสุดแล้วก็ที่นี่ป่วยทั้งแปลงบางท่านได้ดูรายการลุงไปแล้วเขาบอกว่าไม่เชื่อว่าต้นป่วยลุงยืนยันก็เข้าอีกทีที่ว่าที่ตอนที่เจอเกษตรขั้นเทพใหม่ๆที่ว่าเอาผลิตภัณฑ์เรามาฟื้นต้นนะต้นมันแย่ยังไง
หนาวสุดหนาวเลย แย่แย่จริงๆครับชุดนั้น คือใบนี่แทบไม่เหลือ
บ้าเนี่ย
ไปมาปีที่แล้วล่ะ
นี่คือคำพูดของพี่น้องเกษตรกรครับบางท่านเข้ามาดราม่าเราบอกว่าเห็นส่วนตอนที่เรามาถ่ายตอนนั้นใบมันดีแล้วดอกมันเต็มต้นไปหมด
เริ่มดีแล้ว
เขาก็ว่าลุงอะต้นมันไม่ได้ป่วยจริงนะครับมาพูดให้เกษตรขั้นเทพเราไม่มีบทให้ลุงพูดรอบแรกลุงมาบอกว่าต้องให้ลุงพูดยังไงบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรเลยลุงก็พูดตามที่ลุงใช้ แล้วต้นไม้มันเป็นยังไงก็ถ่ายทอดออกมาตรงไปตรงมาเนาะไม่มีการเตรียมว่าลุงพูดอย่างนั้นลุงพูดอย่างนี้มีไหม
ไม่มี
ไม่มีลุงยังบอกว่า
พูด ค
จะให้ลุงพูดยังไงลุงก็พูดไม่ถูก
ือเห็นมายังไงก็พูดอย่างนั้น
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับลูกใกล้ๆนะครับเอาที่ใกล้ที่สุดเลยลูกทรงเนี่ยลูกนึงก็ นี่ประมาณกี่กิโลลุงเนี่ยลักษณะนี้
ลูกนี้ประมาณเกือบ4 โลครับประมาณเกือบ 4 โลประมาณ
เกือบ 4โลนะ นี่เกือบ 4 โลนะครับท่านผู้ชมนี่
ใกล้เคียง 4โล
ก็ถือว่าต้มส่วนแหละนะครับต้มส่วนอยู่นะครับจากต้นที่ป่วยๆตอนสภาพนั้นมาได้ผลผลิตแบบนี้นี่ก็โห แก่แล้วนะครับท่านผู้ชมดูนี่
แก่จัดแล้วครับ
เนี่ยปิงแบบแยะแล้วนะครับแต่ว่าลุงก็ยังแขวนรอราคาแล้วก็รอผู้ที่ซื้อเนี่ยมาซื้อหน้าบ้านก็ตัดสดๆให้เลยแล้ว
จัดแล้ว ก็รอขั้นเทพด้วยนะ
โอ้รอกันเต็มตัว เกือบมาไม่ทัน
คือเขาแก่จัดเขาก็ล่วงลงมาด้วย
ใช่ครับเพราะจริงๆก็ตั้งแต่ประมาณปลายเดือนแล้วเนาะ
ครับ
เราก็จะได้ตัดมาเรื่อยๆอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่เรามาตอนนั้นกับตอนนี้นะครับให้พี่น้องแต่ก่อนได้เห็นเลยว่าจากต้นป่วยๆเลยนะครับแล้วก็มาฟื้นต้นกันแล้วก็ได้ผลผลิตปีนี้ถ้าลุงจากใจเลยก็พอใจไหมปีนี้
ก็พอใจครับพอใจ
เนาะแต่ก็ยังไม่ได้ 100%
ไม่ได้ร้อยคือพอใจว่าได้ดีขึ้นมาระดับหนึ่ง
ดีกว่าไม่ได้เหมือนปีก่อนๆเนาะ
ปีที่แล้วยังแย่หน่อยปีนี้
อย่างน้อยเราได้ต้นฟื้นมาแล้วแล้วก็มีผลผลิตติดขาต้นมาให้เราตอนเราฟื้นนะครับก็ถือว่า
ขึ้นมาแล้ว
ประสบความสำเร็จอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆบรรยากาศสดๆเลยนะครับบรรยากาศก็เห็นเลยนะครับว่าต้นลุงจากที่ให้ป่วยแล้วนะครับดูนะเราไม่มีการที่จะยืนท่าอยู่ที่เดียวให้เห็นเลยตั้งแต่ทางเข้ามาเนี่ยต้นก็เดินยอดแล้ว นะครับผลผลิตยังเก็บไปหมดเลยยอดเดินแขนงไล่
มันออกหมดแล้วยอดเดินมาแล้ว
พร้อมที่จะบำรุง
ลูกยังอยู่เขาก็ติดยอดได้ถอดยอดได้ด้วย <laughs> ไปดูบางส่วนเขานี่ ลูก ตัดลูกไปนี่สิ้นเดือนแล้วใบยังไม่ออกเลย <laughs> ยัง
ยังยืนแห้งเหี่ยวอยู่เลย
ยืนแห้งยังเป็นก้านธูปอยู่
ของลุงนี้ยังสดใสอยู่เดี๋ยวดูดิ
ไปเห็นเอ้าใบอ่อนมาแล้ว
ทุกยอดเลยอะ
ลูกยังอยู่
มาทุกต้นนะท่านผู้ชมครับเราให้เห็นเลยนะนี่เข้ามาซื้อทุเรียนลุงสดๆแล้วบรรยากาศที่เขาตัดเองอะไรเองเนี่ยมันจะ feel มันจะแบบโอ้โหนะลุงเนาะ
ครับ
ใครได้ตัดเองแล้วไปทานเองเนี่ยมัน
โอ้นี่ มีครับส่วนนี้รีวิวลูกค้าเขามาตัดเองโอ้สนุกมาก
สนุกเนาะ
<laughs> สนุก
ได้เก็บภาพเก็บบรรยากาศด้วย
มาจากในเมืองเขาก็มาตัดเอง
ลดทุนคือทางเลือกของพี่น้องขอแนะนำให้ทดลองเกษตรขั้นเทพเป็นตัวช่วย ราคาไม่แพงเข้าใจพืชใช้แล้วรวยชีวิตปลอดภัยไปได้สวยเกษตรขั้นเทพจำไว้ ผลิตภัณฑ์ดูแลพืชและดินเกษตรขั้น เทพสู่ท้องถิ่นเกษตรกรทั่วแดนไทย โอเคครับเดี๋ยวเพิ่งปล่อยนะ
ครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชม ตัดกันจะสดๆเลย เดี๋ยวจะดูว่ามัน เนื้อมันเป็นยังไงนะครับ เกษตรขั้นเทพให้ความสำคัญ อยากให้เกษตรกรร่ำรวย ให้มาลุ้นเม็ดกัน นี่ครับนี่เม็ดรีบเลยนี่แก่แบบไม่รู้จะแก่ยังไงครับเม็ดรีบมากเลยครับท่านผู้ชมดูนี่ นี่คือเราตัดมาแบบแก่นะเพราะว่ามันสุกหมดแล้วนะลุงเนาะเนี่ยที่เรา
สุกหมดแล้ว
สุกหมดแล้วเลือดตัดลุงลองชิมลูกนี้เราไปตัดกันมาสดๆ
หวานมัน ความมันก็ได้นะ
ว่านมันเนื้อเป็นครีมเลย แล้วตรงกลางเนื้อเป็นครีมเลย นะครับท่านผู้ชมเราไม่ได้เชียร์กันนะถึงว่าทำไมลูกค้าลงกลับมาซื้อกันเยอะ
อันนี้มันภูเล็กนะถ้าเป็นภูใหญ่ๆมันก็เนื้อเยอะเข้าไปอีกครับ
นะครับท่านผู้ชมมาดูพร้อมกันนี่ ส้มส่วนครับเนื้อนี่ก็ แน่น สีได้หมดขนาดฝนตกนะครับช่วงนี้ฝนตกเยอะอยู่ นะครับก็ถือว่า ดีเลยแหละ แล้วก็ที่สำคัญมันแปลกตรงที่มันว่านติดคอ
หวานติดคอเลย
มันธรรมดาเนี่ยเรากลืนน้ำลายมันจะล้างไปเรื่อยๆเนาะนี่มันยังอยู่ตรงคอ
ติดคอเป็นหลายชั่วโมงติดอยู่อย่างนี้แหละ
เมื่อเราทานน้ำกะทิแตงไทยที่เขาเคี่ยวน้
คล้ายๆกันนะ
ำตาลแบบเหนียวเหนียวว่านๆนะอย่างนั้นเลยนะครับนี่
มันทานลอดช่องน้ำกะทิข้นๆอะไรเงี้ย
มาได้เลยนะครับยังอยู่อีกประมาณหลายร้อยลูกนะครับเข้ามา เนี่ยดูที่เนื้อแบบนี้ท่านผู้ชม นี่มีที่ไหนตัดปุ๊บผ่ากันปั๊บแล้วได้เนื้อแบบนี้หายากมากเพราะเขาตัดหลอเขาเรียกว่าไงตัดหลอกเกษตรเทพไว้มันงอมไปแล้วไอ้นี่ก็เลยไปตัดกันมาแบบสดๆเลยเพื่อจะมาถ่ายให้ดูว่าเนื้อเป็นไงก็แล้วแต่ว่าดันสู้นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการที่ไปเลือกทุเรียนขาต้นมาว่าให้เห็นเอาละครับก็ขอบคุณพี่น้องแต่ก่อนที่ติดตามชมรายการวันนี้ฝากไว้นะครับส่วนลุง เจ๊กลุ
ชื่อเจ๊กครับ
งเจ๊ก
เราเจ๊ก
ลุงเจ๊กนะครับก็ประสบความสำเร็จในรอบปีนี้แล้ววันนี้ก็ฝากไว้เลยครับผลิตภัณฑ์ของเกษตรขั้นเทพนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งประสบความสำเร็จครับบ๊ายบายครับ อยากให้เกษตรกรร่ำรวย เพราะมีตัวช่วยเกษตรขั้นเทพไง